Rabbit shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทำงานไม่ได้ปกติอะไรมันแขนขามันไม่ค่อยมีแรงเป็นมาหลายเดือนแล้วครับ อาการมันแขนขามันไม่ค่อยมีแรงจับของก็จะหลุดจากมือดูทีวีแล้วเจอถังเช่าผสมมัลติวิตามินบีไม่เหนื่อยทำงานยกของได้ปกติเหมือนเดิมแล้วผมยังทานต่อเนื่องเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงครับ
กลับมาอีกครั้งกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีตรา Nova ที่มากี่ครั้งก็ขายหมดสต็อกถั่งเช่าราชาสมุนไพรต้านโรคดังกระชอนอย่างแพร่หลายวันนี้คุณสามารถมีสุขภาพดีได้จากถั่งเช่าเกรดจักรพรรดิในราคาเพียง 1,090 บาทกับสินค้าที่ได้รับไปถึง 14 รายการต่อต้านปกป้องรักษาโรคร้ายตั้งแต่หัวจรดเท้าได้ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีตรา Nova รับประกันผลลัพธ์จากสินค้าที่มียอดขายสูงที่สุดของ Rabbit Shopping
มาตามคำเรียกร้องค่ะคุณผู้ชมกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีตา Nova ซึ่งได้สารสกัดจากถั่งเช่าเกรดจักรพรรดิเลยทีเดียวค่ะ
ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีตรา Nova เพราะอะไร เพราะเราใช้ถั่งเช่าแท้ๆทั้งตัวและก็ไม่ใช่เศษถั่งเช่าด้วยนะ
ที่สุดเลยค่ะที่ขึ้นชื่อว่าเป็นยาอายุวัฒนะอย่างแท้จริงค่ะ
กับโปรโมชั่นที่ฉลองยอดขาย 500,000 ชุดภายใน 1 ปีถ้าสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีตรา
ว้าว
Nova วันนี้กับเรา 4 กล่องนะรับเพิ่มฟรีทันทีอีก 4 กล่องและยังไม่พอถ้าคุณโทรเข้ามาในรายการตอนนี้คุณจะได้รับเป็นกาแฟถั่งเช่าอีก 6 ถุงใหญ่เลยถุงละ 100 บาทราคารวมของแถมเนี่ยวันนี้แพ็คใหญ่มากทั้งหมด 3,960 บาทแต่วันนี้ทั้งหมดนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,090 บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับโอ้ยวันนี้รื่นเริงมากเลยนะครับพบกับชัยและมินนะครับใน Rabbit Shopping นะครับเพื่อนซี 24 ชั่วโม
เย
งวันนี้นะตื่นเต้นมากในการเข้ารายการเพราะอะไรรู้ป่ะเป็นการเข้ารายการที่ฉลองยอดขายนี่เลย
้
500,000 ชุดใน
โอ้โห
1 ปีกับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีจากโนวา
ว้า วแน่นอนคุณผู้ชมค่ะเป็นไปไม่ได้เลยที่ไม่มีใครไม่รู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะอยู่กับเรามาอย่างยาวนานที่สำคัญผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีตรา Nova เขาดูแลเรื่องสุขภาพของเราตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยและเป็นสินค้าตัวเดียวที่หลายคนเรียกร้องถามถึงมาตลอดรอโปรใหญ่ๆรอโปรจุกๆวันนี้เอาไปดูแลสุขภาพกันแบบจุกๆเพราะเขาให้ถึง14 ชิ้
โอ้
นเยอะมาก
เอาจริงๆนะแฟนๆคนที่ชอบใจ Nova กับผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B เนี่ยอยากจะบอกเลยซื้อกันมาเป็นปีแล้วซื้อกันตุนเยอะซื้อกันไปฝากคนอื่นเพราะอะไรเพราะว่าใช้แล้วมันเห็นผลเป็นประโยชน์กับตัวเองเพราะว่าความเป็นถั่งเช่าเขาเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยช่วยลดคอเลสเตอรอลนะลดน้ำตาลในหลอดเลือดฟื้นฟูการทำงานของตับแล้วก็ไตกระตุ้นเรื่องของภูมิคุ้มกันต้านเซลล์มะเร็งนะครับทำให้บำรุงร่างกายได้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับไตถั่งเช่าเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นการสร้างสมดุลนะเรื่องน้ำเกลือแร่กรดด่างในร่างกายให้มันสมดุลอยู่ตลอดเวลาค่าไตของเราก็จะกลับมาเป็นปกติดูแลได้ง่ายที่สำคัญคือหลายคนใช้แล้วเห็นผลก็เลยใช้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะและวันนี้นะคะเราอยู่กับเจ้าของแบรนด์ Nova ต้อนรับคุณปอภาคภู
สวัสดีครับพี่มิ้นครับสวัสดีครับพี่
พี่ปอสวัสดี
มิ
ชัย
ครับสวัสดี
โอ้
ครับ
ครับ
นี่คือ
ย
โอ้โห
การเฉลิมฉลองเนาะ
ใช่
ใช่
ไม่ใช่ 100,000 ชุดไม่ใช่ 200,000 ชุดไม่ใช่ 300,000 ชุดไม่ใช่ 400,000 ชุดครับแต่นี่คือ
500,000 ชุ
500,000 ชุด เหลือเชื่อครับในช่วงปีถึง2ปีที่ผ่านมานะครับเรามีการออกอากาศเทปของเราไปปรากฏว่าถั่งเช่าแบรนด์
ดโอ้โห
Nova ของเรานะครับได้มีการเฉลิมฉลองครบรอบ 500,000 ชุด
โอ้
ใช่
พี่ชัยพี่มิ้นท่านผู้ชมครับคุณพ่อคุณแม่ใครที่เคยซื้อเทปทันซื้อเทปสมัยก่อนไหม
ย เออจริงจริง
ทันไหมทันไหม
ได้ทันอยู่
ในสมัยก่อนนะ
สมัยก่อนเขาจะมีการฉลองยอดขายเทปคือ
เออ
ใช
ใช่
300,000 500,000
่ใช
ถูก
่
เช่นเดียวกันวันนี้เรามาฉลองนะครับครบรอบการสั่งออเดอร์ของแฟน
อ่ะ
Rabbit shopping นะครับหรือ Rabbit Channel ของเรานั้น 500,000 ชุด
ย้ำคุณผู้ชมก่อนไม่ใช่กล่องนะ
ถูกต้องครับ ไม่ใช่กล่องนะ
แต่เป็น
เป็น
เป็นชุด
ชุดนะ
ออเดอร์เต็มๆ
นะ
เออ
อ่ะ
ในชุดใหญ่ๆก็จะมีอีกหลายๆกล่อง
ถูก
แล้ววันนี้ขออนุญาตครับใครเปิดมาดู
ถูก
Rabbit Channel หรือ Rabbit shopping ของเราขออนุญาตแบบนี้ครับปกติเทปที่แล้วถ้าจำกันได้ผมใส่เสื้อสีแดงนะครับ
ค่ะ อ่ะ
ใช่
วันนี้คือการฉลองเทปใหม่
ใช่
มาถ่ายเพื่อให้โปรใหม่
อุ้ย
ครั้งที่แล้วของอาจจะน้อยนิดนึง
เออ
วันนี้เป็นการเฉลิมฉลองครบรอบยอดขาย 500,000 ชุด
อ่ะ
เพิ่มและก็เพิ่มให้
นั่น
เฮ้ย
ปกติรอบที่แล้วให้ยังไงขออนุญาตเบิ้ลเข้าไปครับ
ค่ะ
เฮ้ย
เอาเลย
รอบที่แล้วปกติให้แค่4กล่องเต็มที่จ่าย 1,090 บาทวันนี้เพิ่มให้พิเศษเอาไปอีก4กล่องเป็น
อุ้ย
เฮ้ย
8กล่องจ่ายเท่าเดิม 1,090 บาทไม่พอครับให้ถั่งเช่าเป็นรูปแบบกาแฟอีก4ถุงใหญ่1 ถุงใหญ่มี5ซองย่อย4ถุงใหญ่ที่ให้ไปคือ20ซองย่อยแปรเปลี่ยนเป็นแก้วได้อีก20แก้วทั้งหมดทั้งมวลจ่ายเท่าเดิมครับ
ค่ะ อุ้ย ค่ะ ค่ะ
1,090 บาทไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่
คุณปอเพิ่ม 4มันไม่พอคุณต้องเพิ่มต่ออีก
ครับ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  ครับ เฮ้ย มีอีก
คุณต้องเพิ่มอีก
ทีมงานให้เหรอ
ดิฉันขอเพิ่ม
ยังไง
ให้อีก2ถุงแล้วกัน
เฮ้ยเอาจริงเห
เป็น
เหรอจริง
รอ
ทั้งหมดกาแฟ6ถุงใหญ่
เหรอ
อุ้ย
และให้ถั่งเช่าทั้งหมด8กล่องใหญ่
เออ เออ
ทั้งหมดทั้งมวลรวมกัน14ชิ้น
โอ้โห
14รายการเอาไป 1,090 บาทพอ
เย้ แต่คุณผู้ชมต้องโทรตอนนี้ต้องโทรตอนนี้
โอ้ย ให้เพิ่มเหรอ ต้องดูตอนนี้ได้
เออ
ตอนนี้
เบอร์อยู่บริเวณ
เออ
เท่านั้น
ด้านล่างจอครับผม
พี่เป็นเบาหวานมาประมาณ10 กว่าปีแล้วนะคะทรมานมากเลยมือชาเท้าชาเวียนหัวแล้วก็แบบบ้านหมุนเลยอะค่ะแล้วก็ความดันก็ขึ้นสูงมากพี่สาวพี่ก็แบบซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีมาให้พี่กินนะ พอพี่ไปตรวจค่าน้ำตาลค่าเบาหวานแล้วก็ความดันลดลงเลยนะคะแล้วก็ อาการดีขึ้นนะคะตอนนี้มือชาเท้าชาอะไรก็ไม่มีแล้ว
มาตามคำเรียกร้องค่ะคุณผู้ชมกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีตา Nova ซึ่งได้สารสกัดจากถั่งเช่าเกรดจักรพรรดิเลยทีเดียวค่ะ
ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีตรา Nova เพราะอะไร เพราะเราใช้ถั่งเช่าแท้ๆทั้งตัวและก็ไม่ใช่เศษถั่งเช่าด้วยนะ
ที่สุดเลยค่ะที่ขึ้นชื่อว่าเป็นยาอายุวัฒนะอย่างแท้จริงค่ะ
กับโปรโมชั่นที่ฉลองยอดขาย 500,000 ชุดภายใน 1 ปีถ้าสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีตรา
ว้าว
Nova วันนี้กับเรา 4 กล่องนะรับเพิ่มฟรีทันทีอีก 4 กล่องและยังไม่พอถ้าคุณโทรเข้ามาในรายการตอนนี้คุณจะได้รับเป็นกาแฟถั่งเช่าอีก 6 ถุงใหญ่เลยถุงละ 100 บาทราคารวมของแถมเนี่ยวันนี้แพ็คใหญ่มากทั้งหมด 3,960 บาทแต่วันนี้ทั้งหมดนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,090 บาทเท่านั้นครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะคะกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีตรา Nova เขาดูแลสุขภาพแบบองค์รวมอยู่แล้วหลายคนที่ยังมีข้อสงสัยข้อกังวลอยู่ถามเจ้าของแบรนด์เลยดีกว่าสินค้าของเราทำไมถึงขายดีและวิธีการสังเกตว่าจะเป็นถั่งเช่าแท้ๆสังเกตจากตรงไหนอะพี่ปอ
คือต้องบอกว่าการสังเกตเรื่องของถั่งเช่าเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะต้อง
ค่ะ
อืม
ยอมรับว่าถั่งเช่าในตลาดประเทศไทยอ่ะค่อนข้างเยอะถึงเยอะมาก
ครับ อืม ถูก
ใช่
หลายแบรนด์ก็จะอาจเรียกว่าอวดอ้างสรรพคุณแล้วก็คุณความดีของถั่งเช่า
ต้อง
อืม
ในแต่ละชนิดของเราเช่นอาจชนิดของตัวเองเช่นกิน
อืม
ค่ะ
แล้วดีนู่นนั่นนี่
จ้ะ
วิธีการสังเกตแท้ไม่แท้อย่างแรกก่อนครับเอา
อืม
จ้ะ
ที่คุณภาพก่อน
อ๋อ
อ่า
คือสังเกตก่อนจะซื้ออะไรครับดูที่อย.
อืม
อ๋อ
แล้วก็โรงงานที่ผลิตครับเรามาในนามของบริษัท Nova ออร์แกนิกจำกัดมหาชน
ค่ะ
อืม
คือถ้าให้ท่านผู้ชมแฟน Rabbit shopping ดูแท้หรือไม่แท้เองอ่ะมันมีความยุ่งยาก
อืม
ครับ
ให้ดูไปถึงต้นทางที่ผลิตอย่างเรามาทุกครั้งใน Rabbit shopping นั้นเรามาในนามของบริษัท Nova ออร์แกนิกจำกัดวงเล็บท้ายว่ามหาชน
ครับผม
ค่ะ
พอเป็นมหาชนแปลว่าอะไรครับโรงงานตรวจสอบ
อ
อ๋อ
และเชื่อถือืได้
ม
ค่ะ
และเวลาเป็นโรงงานมหาชนครับไม่ใช่ว่าโรงงานไหนก็เป็นมหาชนได้ต้องมีการตรวจสอบทั้งคุณภาพสินค้า
อืม อ๋อ
อืม
คุณภาพโรงงานและมาตรฐานของโรงงาน
ค่ะ
ครับ
และสุดท้ายครับทำให้ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีแบรนด์ Nova ของเราวางจำหน่ายที่ไหนครับเซเว่นอีเลฟเว่น
อ่
อ๋
ซึ่งการที่มิ้นถามว่าแท้ไม่แท้ถ้าให้ท่านผู้ชมหรือเราสังเกตอะมันยากมาก
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าถั่งเช่าแบรนด์ไหนไปวางใน
จริง
7-Eleven ได้
อืม
มันแสดงถึงมาตรฐานที่ค่อนข้างสูง
อืม
และนอกเหนือจาก 7-Eleven ครับเราวางจำหน่ายที่บูธวัตสัน CJ Big C และก็โลตัสโรงงานไม่ดีจริงสินค้าไม่ดีจริงวางจำหน่ายไม่ได้ดังนั้นถ้าอะไรวางตามร้านสะดวกซื้อได้โดยเฉพาะถั่งเช่า <coughs> ขอไปครับดังนั้นคุณต้องมั่นใจถึงมาตรฐานที่ค่อนข้างสูงทั้งโรงงานและก็ผลิตภัณฑ์นั่นเอง
ค่ะ อืม นี่
นี่
ครับ
แหละนี่แหละมั่นใจได้เลย
ไง
มั่นใจได้เลยมั่นใจ
นะ
เนาะ
ได้เลย
หลายคนก็เลยมีการซื้อซ้ำ
ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะการซื้อซ้ำที่ Rabbit shopping แบบนี้
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าหลายคนบอกว่าเรื่องการดูแลโรคไต
อ่า
หลายคนมีคนที่เกือบจะป่วยหรืออาการหมิ่นเหม่
ค่ะ
ครับ
ถ้าสังเกตดีๆบอกกันนิดนึงได้ไหมครับว่า
ครับ
ใครที่มีอาการน่าเป็นห่วงโดยเฉพาะเรื่องของโรคไตสังเกตอาการยังไงได้บ้าง
วิธีการสังเกตง่ายๆเอาอย่างแรกก่อนเบื้องต้นหลายคนคิดว่าเวลากินถั่งเช่าก่อนอ่ะมันคือประโยชน์ของคุณผู้ชาย
อืม อืม
ค่ะ
อ่า
เปล่านะมันคือประโยชน์ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง
นั่น
และถ้าเจาะลึกเรื่องไตไปวิธีการสังเกตง่ายๆ
อืม
1 เวลาอายุมากขึ้นเสี่ยงเป็นโรคไตได้มาก
อ่า
ครับ
2 ง่ายๆครับถ้าคุณดูรายการทีวีหลายๆทีวีเขาจะบอกเลยว่าวิธีการสังเกตตัวเองว่าเป็นหรือไม่เป็นอย่างแรกเลยที่ชัดเจนมากที่สุดคือปัสสาวะยามค่ำคืนบ่อยเกินพอดี
ค่ะ
เออ
อ๋อ
ตื่นเช่น 2 ชั่วโมงก็ตื่นมาแล้ว
เคยได้ยินเหมือนกัน อืม
อ่า
3ชั่วโมงก็ตื่นมาแล้ว4ชั่วโมงก็ตื่นมาแล้วแปลว่ามีความเสี่ยงเป็นโรคไต
อ่
นั่น
ไม่พอครับสังเกตแขนขาเปลือกตามีอาการบวมช่วง
า
เฮ้ย
ตื่นเช้าหรือเปล่า
อื
นั่น
ถ้ามีอาการบวมแปลว่ามันเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับไตแล้ว
ม ครับผม
นั่น
มันขับของเสียออกจากร่างกายไม่ได้และอย่างที่ 3ครับหลายคนคิดว่าโอ๊ยเป็นเรื่องของอายุแต่มันเกิดจากสาเหตุของไตคือปวดบริเวณบั้นเอว
อ่า อ๋อตรงเนี้ยเหรอ
อ๋อ
ปวดแบบไม่รู้สาเหตุตื่นเช้ามาก็ปวดอยู่ดีๆก็ปวด
อ๋อ เออ อ่า
อ่ะ
ซึ่งตำแหน่งมันอยู่บริเวณตำแหน่งของไต
อ่า เออจริง
อ๋อเห
นี่คือวิธี
จริง
รอ
การสังเกตว่าตัวเองเป็นโรคไตหรือเปล่าย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อืม
อายุครับ
อ่ะ
อืม
การใช้ชีวิตอาหารการกินสุดท้ายดูการปัสสาวะ
อืม
คือถ้าเป็นหรือไม่เป็นรับประทานถั่งเช่าเพื่อดักไว้ไม่ใช่ของจำเป็นสำหรับผู้ชายอย่างเดียวผู้ชายผู้หญิงก็รับประทานได้แต่ถ้าผู้ชายรับประทานให้ถูกเรียกว่าถูกในปริมาณที่พอดีมันช่วยเรื่องสมรรถเพศของผู้ชายเพิ่มเติมเข้าไปอีกนั่นเองครับ
ค่ะ นี่ค่ะได้ทั้งคุณผู้ชายแล้วก็ได้ทั้งคุณผู้หญิงแต่ว่าต้องบอกว่า
ถูกต้องครับ
Nova เนี่ยพิถีพิถันมากในเรื่องของโรงงานก็ดีสารสกัดก็ดีแล้วเขาก็ยังเบิ้ลเข้าไปอีกคือวิตามิน B เป็น
ถูกต้องครับ
อืม
มัลตินี่คือเอามารวมกันแล้วยิ่งเบิ้ลคุณภาพทำไมถึงต้องใส่เพิ่มคะคุณปอขา
ถูกต้องครับ คือเรื่องของเรื่องปกติผมอย่างที่บอกครับปกติถั่งเช่าในตลาดในประเทศไทยมันค่อนข้างเยอะ
ใช่
ค่ะ
พอเยอะเสร็จปุ๊บมันต้องหาความแตกต่างและจุดเด่นของ
ครับ
Nova ออร์แกนิกจำกัดมหาชนคือ 1เราบอกตั้งแต่เมื่อสักครู่นี้แล้วว่าออกจากโรงงานมหาชน
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
2ประโยชน์ของถั่งเช่าที่พี่ชัยถามเมื่อสักครู่นี้คือเรื่องของไต
ครับ ใช่
อืม
เรื่องของตับเรื่องของเบาหวานเรื่องของความดันเรื่องของหลอดเลือดคือภาพองค์รวม
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าคนจะกินหลายอย่างเช่นจะกินเฉพาะดูแลร่างกายองค์รวมปุ๊บก็ต้องไปกินอย่างอื่นเสริมอีก
อืม ใช่
อืม
เมื่อกี้มิ้นถามว่าเอ้าแล้วเราใส่มัลติวิตามินบีไปทำไมครับคือปกติถั่งเช่าคนที่นิยมรับประทานคือผู้ใหญ่
อืม
อืม
คุณพ่อคุณแม่หรือรุ่นเราก็ได้
ค่ะ
ครับ
อีกหนึ่งอย่างที่เราจะเป็นกันคือหลงหลงลืมลืมคือจริงๆอ่ะ คนที่อายุน้อยก็เป็นโรคหลงลืม
เออ
แล้วผู้ใหญ่ไม่ต้องพูดถึงคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมีโอกาสเป็นดังนั้น
อืม
ทำให้ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีของเราชื่อถั่งเช่าอยู่แล้วแต่ผสมมัลติวิตามินบีลงไปเพื่อเพิ่มเติมเรื่องของความจำ
อ๋
อ๋อ
จะได้ไม่ต้องหลงหลงลืมลืมดังนั้นรับประทานตัวนี้ย้ำนะครับโรคไตได้
อ
ค่ะ
เบาหวานความดันหลอดเลือดสมรรถเพศของคุณผู้ชายได้และเมื่อกี้ที่พี่มิ้นถาม
อืม
ค่ะ
มัลติวิตามินบีคือช่วยเรื่องความจำช่วยเรื่องสมองใส่ไว้และที่สำคัญครับอย.และโรงงานของเราเป็นมหาชนนั่นเอง
อื
โหมั่นใจและ
ครับ
ม
ปลอดภัยมาก
ถูกต้องครับ
อืม
เราไปดูข้างในกันไหมคะว่าใส่เยอะใส่แน่นขนาดไหนในเม็ดนี้
ในไหนครับผม
คุณผู้ชมลองมาดูนะครับว่า1เม็ดแคปซูลที่คุณผู้ชมได้จาก Nova ไปคือแบบนี้ถ้าเกิดว่าออกมาป๊อปเนี่ยคุณผู้ชมสามารถใช้งานได้ทันทีนะซึ่งอันนี้คุณผู้ชมฮะดูแบบนี้แล้วน่าใช้น่าพกพาและหลายๆคนเองก็ใช้แล้วก็เป็นแฟนพันธุ์แท้อยู่ด้วยอยากจะให้ดูแบบนี้เพิ่มเติมว่าข้างใน1แคปซูลที่เราให้ไปเนี่ยมันบรรจุนะถั่งเช่าที่เป็นสารสกัดของทาง Nova เนี่ยเอาไว้อย่างเต็มเปี่ยมเห็นไหมอยากให้ดูเห็นปะเนี่ยคือ1เม็ดอัดเต็มมากกับคุณค่าสารอาหารที่ให้ลงไปแล้วผงที่ได้ออกมาเนี่ยเป็นผงสีทองบ่งบอกถึงความเป็นถั่งเช่าแท้ที่ Nova ของเราเนี่ยให้อย่างเต็มเปี่ยมและหลายๆคนเองก็ซื้อแล้วซื้อซ้ำเพราะว่ามันได้เต็มเม็ดไม่มีที่ว่างสำหรับอากาศเลยที่อยู่ในแคปซูลแบบนี้แปลว่าคุณผู้ชมดูแลสุขภาพได้อย่างเต็มที่จาก Nova เลยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีตรา Nova ที่มากี่ครั้งก็ขายหมดสต็อกถั่งเช่าราชาสมุนไพรต้านโรคดังกระชอนอย่างแพร่หลายวันนี้คุณสามารถมีสุขภาพดีได้จากถั่งเช่าเกรดจักรพรรดิในราคาเพียง 1,090 บาทกับสินค้าที่ได้รับไปถึง 14 รายการต่อต้านปกป้องรักษาโรคร้ายตั้งแต่หัวจรดเท้าได้ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีตรา Nova รับประกันผลลัพธ์จากสินค้าที่มียอดขายสูงที่สุดของ Rabbit Shopping
เพียงโทรมาที่เบอร์ 026669426 หรือ add ไลน์มาที่ @rabbitshopping มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ
ปริมาณที่เราตวงต่อวันคือปริมาณที่พอเหมาะทั้งเรื่องของถั่งเช่า
อืม
ทั้งเรื่องมัลติวิตามินบีปกติถ้าคุณกินแยกมันจะมีความยุ่งยาก
อ่
ค่ะ
เช่นกินถั่งเช่าปริมาณเท่าไหร่
า อืม
มัลติวิตามินบีปริมาณเท่าไหร่แต่นี่คือการตักตวง1แคปซูลพอดิบพอดีทั้งเรื่องของถั่งเช่าและเรื่องของมัลติวิตามินบีโดยไม่ต้องกินแบรนด์อื่นๆหรือตัวอื่นเสริมเลยนะครับและวันละ1แคปซูลพอดังนั้นเห็นผลชัดเจนต้องถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีแมนโนวาที่ตักตวงและปริมาณพอดีต่อ1แคปซูลมาเรียบร้อยแล้วครับนี่
อืม
เอาอย่างนี้ละกัน
ครับ
เทสเลย
โอเค
กินเลยเพราะว่าอะไรวันนี้มิ้นจะวิ่งงานเยอะขอทานเลย
โอเคได้เลยครับ
เพราะว่ามันจะช่วยเรื่อง fresh ด้วย
ถูกต้องครับที่พี่มิ้นถามเรื่องของความสดชื่นตัวนี้ระหว่างวันมันก็ส่งผลเช่นเดียวกันมันเกิดจากอะไรครับเราผสมมัลติวิตามินบีคือบำรุงสมองเข้าไปด้วยมันจะสดชื่นระหว่างวันแบบไม่รู้ตัวกระปี้กระเป๋ามีเรี่ยวมีแรงอย่างที่บอกครับผู้ชายรับประทานได้ผู้หญิงรับประทานดีอยากให้ลองครับ
นี่ ค่ะ อุ้ย
ซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B ทั้งหมด 3,960 บาท แต่วันนี้ทั้งหมดนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,090 บาทเท่านั้นครับ
เพียงโทรมาที่เบอร์ 026669426
ทำงานไม่ได้ปกติอะไรมันแขนขามันไม่ค่อยมีแรงเป็นมาหลายเดือนแล้วครับ อาการมันแขนขามันไม่ค่อยมีแรงจับของก็จะหลุดจากมือดูทีวีแล้วเจอถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีไม่เหนื่อยทำงานยกของได้ปกติเหมือนเดิมแล้วผมยังทานต่อเนื่องเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงครับ
เอาจริงๆนะหลายคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B จากแบรนด์ Nova แบบนี้รู้วิธีใช้เป็นอย่างดีแล้วแต่วันนี้คุณปอมาอีกทีเดี๋ยวจะให้ช่วยย้ำว่าใช้ปริมาณอย่างไรให้เหมาะสมกับแต่ละท่านในแต่ละวันและช่วยย้ำด้วยว่าใช้แล้วไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายไม่มีสารเคมีตกค้างไม่เป็นอันตรายต่อตับต่อไตไม่พังและปลอดภัยจริงหรือไม่ให้คุณปอตอบเลยดีกว่า
ทุกท่านครับวิธีการรับประทานง่ายมากๆครับพี่ชัยครับ
ครับผม
ค่ะ
คือปกติเวลาคุณแกะกล่องมาจะเป็นกระปุกลักษณะแบบนี้ 1กระปุกจะมี30แคปซูลนะครับแล้ววิธีการรับประทานครับใครที่เหมือนพวกเราคือยังไม่เกิดอาการพวกเบาหวานความดันหรือโรคไต
จ้ะ อืม จ้ะ
รับประทานวันละ1แคปซูลพอแต่ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเบาหวานความดันเลือดหรือเรื่องของไต
อ๋อ อืม
รับประทานเพิ่มเติมอีก1แคปซูลเป็น2แคปซูลต่อวัน
ค่ะ
แล้ววิธีการรับประทานครับช่วงเช้าหรือช่วงก่อนนอนก็ได้
อ่า
แต่ถ้าใครรับประทานช่วงก่อนนอนก็จะมีผลเพิ่มเติมก็คือช่วยให้หลับลึกตื่นมาสดชื่นและตื่นมากระปรี้กระเปร่า
อุ้ยชอบเลยอ่ะ
หรือคุณจะเลือกรับประทานระหว่างวันก็ได้เอาที่คุณสะดวกแต่ทริคของเราง่ายๆช่วงที่ท้องว่างนั่นเองครับ
สบายเลยนะแล้ววันนี้เจ้าของมาเองนะการันตีเลยว่าสินค้าเขาปลอดภัยทานแล้วเห็นผลไม่งั้นยอดขายไม่ทะลุทะลวงไป
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
500,000 ชุดอ่ะ
500,000 ชุด
เยอะมาก
นะทีนี้มีผลงานวิจัยค่ะคุณปอบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยทานต่อเนื่อง5วันสามารถที่จะดูแลสุขภาพได้มันเหลือเชื่อไปไหมอ่ะคุณปอ
ครับ นี่คือเรื่องจริงครับเอาอย่างแรกก่อนอย่างที่เราบอกครับถ้าพี่ชัยพี่
อืม
ครับ
มิ้นหรือว่าผมหรือว่าท่านผู้ชมที่ยังไม่เกิดโรครับประทานวันละ1แคปซูลต่อเนื่อง5วันก็จะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย1ภูมิต้านทานที่มากขึ้น2 สดชื่น3กระปี้กระเป๋า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
และ4มันก็จะกลับไปเป็นแบบเช่นเรา40ก็จะกลับไปเป็น20 30อีกครั้งมีเรี่ยวมีแรงสดชื่นในการทำงานหรือใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคไตความดันเบาหวานเกี่ยวกับหลอดเลือด
สดชื่น อืม
รับประทานต่อเนื่องสัก 5-6 วันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นดังนั้นย้ำนะครับนี่คือเรื่องจริงว่าประโยชน์ของถั่งเช่า1สัปดาห์5วันถึง7วันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เห็นผลแบบชัดเจนโดยเฉพาะถั่งเช่าที่ได้มาตรฐานสูงอย่างถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีแบรนด์
อืม
Nova นั่นเองครับ
นี่เลย
ครับถามคุณปอต่อเนื่องเลยดีกว่าเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้เนี่ยเรื่องการผลิต อยากให้ยกให้ฟังหน่อยเรื่องของมาตรฐานการผลิต
ครับ
แล้วรวมไปถึงรางวัลต่างๆ และเสียงตอบรับของคนที่ซื้อเป็นประจำด้วยครับ
เอาเรื่องของการตอบรับก่อนครับเอาอย่างแรกก่อนนะครับเฉพาะช่อง Rabbit Shopping
ครับ
นี่คือการการันตีว่านี่คือการถ่ายเทปใหม่แกะกล่องเราล่าสุดนะครับ 100,000 ชุดว่าเยอะแล้ว
อืม ใช่
เออ
200,000 ชุดว่าเยอะแล้ว 300,000 ชุดว่าเยอะแล้ว 400,000 ชุดว่าเยอะแล้ว
อืม
นี่คือการเปลี่ยนปกอัลบั้มหรือเปลี่ยนปกเทปอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
เออ
เป็นการฉลอง 500,000 ชุดนี่คือการการันตีแรกจากช่อง Rabbit Shopping
นี่
อืม
การันตีที่2ครับถ้าใครเดินตามร้านสะดวกซื้ออย่างบูธวสันต์ CJ Big C Lotus มันจะมีอยู่ร้านหนึ่งก็คือร้านวสันต์ทุกๆปีวสันต์จะมีการประกาศรางวัลสินค้าขายดีในประเภทของสุขภาพ
ค่ะ นั่น
ครับ
ทางเช่ารับรางวัลเป็นสินค้าขายดีขายดีต้องวงเล็บเพิ่มเติมว่ามีคนซื้อซ้ำ
นี่
อืม
มีคนซื้อกลับเหมือนช่อง Rabbit Shopping ทำให้ปี 63 ปี 64 ปี 65 และปี 64 ปีต่อเนื่องครับวัตสันการันตีและให้รางวัลตัวถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีแบรนด์ Nova ให้เป็นสินค้าขายดี 4 ปีซ้อนในหมวดของประเภทสุขภาพวงเล็บว่าถั่งเช่านั่นเอง
ว้าว
โอ้
ครับ
ว้า
นี่คือเรื่องจริงนะครับและอย่างที่
ว
3 ครับโรงงานของเราผมบอกเลยต้นรายการแล้วว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่โรงงานในตลาดดิจิตอลทีวีและตลาดทีวีทั่วประเทศไทยที่เป็นโรงงานมหาชนมาขายของ
อืม ค่ะ
อ่
เอง
นี่
ปกติทุกครั้งที่เราเห็นการมาขายของบนหน้าจอจะเป็นการรับต่อมาจากโรงงาน
า
อ๋อ
แต่ของเราเป็นโรงงานมาขายของเองไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางเราจึงทำราคาถูกและโรงงานของเราเป็น
ครับ อืม
อืม
โรงงานระดับมหาชนนะครับซึ่งจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ชื่อเต็มๆของเราคือบริษัท
ค่ะ
Nova ออร์แกนิกจำกัดมหาชน
อืม
ชื่อหุ้นสามัญของเราไป search ดูได้คือตัว N กับตัว V
ค่ะ
อืม
ทำให้โรงงานของเรานั้นมาตรฐานค่อนข้างสูง
อืม
มันส่งผลต่อสินค้าทุกสินค้าในแบรนด์ของ Nova รวมถึงถั่งเช่าแบรนด์ Nova ของเราและที่สำคัญครับเรามีอย.กำกับชัดเจนพ่อแม่พี่น้องชาวไทยมุสลิมสามารถรับประทานได้เพราะเรามีเครื่องหมายฮาลาลนั่นเองดังนั้นใครที่ไม่เคยเปิดใจในการซื้อของกลัวเรื่องของมาตรฐานย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า 1 โรงงานเรามาตรฐานระดับมหาชนผ่านเกณฑ์ GMP ผ่านเกณฑ์ ISO 9001 2015 และเรามีเครื่องหมายอย.กำกับชัดเจนและทำให้สินค้าเรานอกเหนือจาก
ค่ะ อา
Rabbit Shopping แล้วเราวางจำหน่ายตามบูธวสันต์ CJ Big C Lotus รวมถึง
ค่ะ
7-Eleven ทั่วประเทศนั่นเองครับ
และวันนี้คุณผู้ชมค่ะเจ้าของผลิตภัณฑ์มาเองโรงงานมาเองแล้วเราให้เยอะกว่าใครเฉพาะรายการสดช่องเราเดี๋ยวนี้ตอน
อืม
ครับ
นี้เท่านั้นคุณจะได้ของแถมเพิ่มจากที่คุณปอให้เยอะอยู่แล้วเป็นกาแฟถั่งเช่าเพิ่มอีก6 ถุง
หกถุ
ถุงละ100
ง
บาทรีบกดเข้ามาตอนนี้ด่วนๆค่ะ
พี่เป็นเบาหวานมาประมาณ10 กว่าปีแล้วนะคะทรมานมากเลยมือชาเท้าชาเวียนหัวแล้วก็แบบบ้านหมุนเลยอะค่ะแล้วก็ความดันก็ขึ้นสูงมากพี่สาวพี่ก็แบบซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีมาให้พี่กินนะ พอพี่ไปตรวจค่าน้ำตาลค่าเบาหวานแล้วก็ความดันลดลงเลยนะคะแล้วก็ อาการดีขึ้นนะคะตอนนี้มือชาเท้าชาอะไรก็ไม่มีแล้ว
โอ้โห
ว้าว
อย่างที่บอกไปนะแต่ต้นรายการนะเราจำหน่ายไปแล้วในรอบปีของ
ค่ะ
Rabbit shopping เนี่ย 500,000 ชุด
อุ้ย
เพราะฉะนั้นนี่คือการที่คุณซื้อซ้ำกันมากที่สุดเลย และที่สำคัญก็คือว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณซื้อฝากใครก็ได้ดูแลสุขภาพตัวเองก็ได้
ใช่
ดูแลสุขภาพคนที่มีอาการแล้วก็ดีหรือกินเพื่อการที่จะดูแลก่อนที่อาการจะเกิดขึ้นก็ได้
อืม
เพื่อให้คุณไม่ต้องเป็นในสิ่งที่คุณไม่อยากเป็นใครหลายๆคนที่อยากลอง
ค่ะ
อยากเปิดใจ
ครับ
หรือเอาจริงอ่ะซื้อไม่ทันจากคราวที่แล้ว
อา
ครั้งนี้มันต้องรีบซื้อยังไงบ้าง
ใช่
คือปกติต้องบอกท่านผู้ชมว่าถั่งเช่าจริงๆราคาสูงมาก
ครับ
จริง
ของเราก็ไม่ได้ขายถูกครับเพราะปกติ1กล่อง30แคปซูลรับประทานได้ประมาณ1เดือนนะ
ค่ะ
เราขายตามบูธวัสัน CJ Big C Lotus รวมถึงเซเว่นอีเลฟเว่นนะ1กล่องคือประมาณ475บาท
ค่ะ
ตีกลมๆคือ500บาท
ครับ
อืม
วันนี้เราจัดโปรเป็นการร่วมเฉลิมฉลองนะครับครบ 500,000 ชุดในช่อง
ค่ะ
Rabbit shopping ครับเราจัดเป็นชุดครับ4กล่องปกติราคาเต็มเกือบ 2,000 บาท
ค่ะ
วันนี้เราลดไปก่อนเหลือ 1,090 บาทไม่พอครับจาก4กล่องเราเพิ่มไปอีก4กล่องเป็นทั้งหมด8กล่อง
อืม โอ้โฮ ค่ะ
เยอะนะ
ยืนยันที่ 1,090 บาท
ครับ
อา
เพราะถ้า 8กล่องจริงๆอย่างต่ำต้องมี
ผม
4,000 กว่าบาท
ถูก
จริง
แต่วันนี้คุณจ่ายเพียง 1,090 บาทแล้วคุณจองสิทธิ์ไว้ก่อนได้ของถึงหน้าบ้านค่อยชำระเงิน
อืม
แล้วคุณไปเช็คราคาตามเซเว่นอีเลฟเว่นบูธวัสัน
ค่ะ
CJ Big C Lotus ได้
อืมค่ะ
ครับ
วันนี้4กล่องเกือบ 2,000 บาทเราจัดเพียง 1,090 บาทให้เพิ่มอีก4กล่อง
ครับผม
อา
ขออนุญาตเพิ่มอีก2ถุงเป็น6ถุงใหญ่ๆ
6ถุงเลย
โอ
แล้วเป็นกาแฟถั่งเช่าแต่จุดเด่นของกาแฟถั่งเช่าตัวนี้คือ
้
ค่ะ
ไม่มีกลิ่นสมุนไพร
อ๋อ
เป็นรสชาติกาแฟปกติแต่คุณได้ประโยชน์จากถั่งเช่าแปลว่าคุณจะได้4บวก4เป็น8และบวก6
ใช่
14ชิ้นในราคา
โอ้โฮ
1,090 บาท
โอ
ฉลองครบ้รอบ 500,000 ชุด
500,000 สั่งซื้อตอนนี้ด่วนเลยคุณผู้ชมค่ะเพราะนี่คือรายการสดนะคะเฉพาะช่องเราเดี๋ยวนี้เท่านั้นย้ำนะได้กาแฟถั่งเช่าไปอีก6ถุงรวมทั้งหมด14ชิ้
นับกันรับประทานนะ8เดือนบวกกันอีกประมาณอีก3เดือนปีหนึ่งเต็มๆจ่าย
น
1,090 บาทฉลอง 500,000 ชุด
โอ้ รีบโทรด่วนตอนนี้เลย
คุณผู้ชมค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีตรา Nova วันนี้รับไปเลย1กล่องได้ไปเลย30แคปซูลราคาปกติกล่องละ420 บาทแต่วันนี้พิเศษโปรโมชั่นฉลองยอดขาย 500,000 ชุดภายใน1ปีถ้าสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีตรา Nova วันนี้รับไปเลย4กล่องและแถมฟรีให้ทันทีอีก4กล่องรวมทั้งหมดที่ได้รับ8กล่อง240แคปซูลยังไม่พอถ้าคุณโทรเข้ามาภายในรายการสดตอนนี้คุณจะได้รับกาแฟถั่งเช่าอีก6ถุงใหญ่ๆราคาถุงละ100 บาทรวมราคาของแถมทั้งหมด 3,960 บาทอย่างที่บอกวันนี้พิเศษจริงๆถ้าคุณโทรเข้ามาตอนนี้จ่ายเพียง 1,090 บาทได้รับไปทั้งหมด14รายการด้วยกันเพียงโทรมาที่เบอร์ 9426 หรือ add ไลน์มาที่ @Rabbit shopping และอีกหนึ่งช่องทางสามารถสแกน QR Code ที่อยู่ด้านหน้าจอ สามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมของเราได้ตลอด 24 ชั่วโมง สินค้าส่งเร็ว ส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งรอรับของอยู่ที่บ้านได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ